เอาละวิดีโอนี้เดี๋ยวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะไปส่งหินให้ลูกค้าละกันนะครับ เดี๋ยวส่งหินครับผมส่งหินหินหินส่งหินนะครับ ขออนุญาตเลยละกันนะขออนุญาตส่งหินเลยละกันนะ ตัดเครื่องเลยสถานที่ที่เราจะไปเอาหินนะครับผมนั่นก็คือ น่าจะเป็น ตรงไหนวะตรงนี้หรือเปล่าวะจำไม่ได้วะไอ้บ้าเอ้ย ตรงไหนวะท่านผู้ชมครับ เอาน่าจะเป็นตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้มันลงเรื่อยไม่ใช่เหรอ ลงเรื่อยมันจะมีหินได้ไงวะเนี่ยเอาไปดูครับผมไป เบาะซ้ายที่นั่งเมียวาซาน วันนี้ได้เจ้าเอ่อ เจ้าอะไรวะอะไร เอฟ วาย เอช นะครับผม สิบสองล้อนะครับท่านผู้ชมครับไม่มีหมวกครับเดิมๆครับผม วันนี้เอาเจ้าดีมาเล่นดูหน่อยนะครับ ไม่ต้องผ่อนนะไปเลยไม่ต้องผ่อนโอ้เออเออโอ้ยโทษ โทษทีละกันนี่ผมลง ผมได้ลงมอดรถกระบะไอ้รถไอ้สปอร์ตมาหรือเปล่าวะเดี๋ยวลองลองดูดิ ไม่ได้ลงมาหรอ อืมอ๋อน่าจะไม่ได้ลงครับเดี๋ยววิดีโอหน้าเนาะ ไม่ได้เล่นฟายี่สิบสองหลายคลิปแล้ว โอ้มีไฟ แม่ ambient light หรือเปล่าครับเนี่ยหกสิบสี่เฉดสีหรือเปล่าครับเนี่ย ไปครับขออนุญาตไฟสูงแสบตานะ ขออนุญาตเลี้ยวทางนี้นะ ขออนุญาตไปรับหินเลยแล้วกันนะ นี่ขออนุญาตด้ามเกียร์สั้นนะขออนุญาตด้ามเกียร์เล็กนะ ขออนุญาตวิ่งทางไม่ดีนะ ขออนุญาตเหยียบลั่นๆเลยนะขออนุญาตโดกหูนะ ขออนุญาตเอาเสียงลงนะ อืมอือฮึ ไหนวะอยู่ไหนวะเออ เลี้ยวขวาใช่เปล่า อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นป่าแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะท่านผู้ชมมัน มันมันมันไม่ใช่พื้นที่เอ่อส่วนรวมอะไรอย่างงี้นะ มี option อะไรบ้างวะเนี่ย ฮะ โอ้ถ้ายก โอ้ถ้ารถกระจกได้อู้หูไม่รถกระจกได้ โอ้โหเรื่องจัดเลยว่ะท่านผู้ชม มี option อะไรบ้างวะ ไหนดูหน่อยดิคือแบบนี้มันอาจจะติดมืดๆหน่อยนะนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปรับหินกันนะครับ เนี่ยมันเป็นป่าเป็นแบบโอ้มีเสาไฟฟ้าเข้ามาด้วย เป็นป่าแต่ว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมครับ อ้าวแล้วมึงพี่มีหินขายหรือเปล่าเนี่ยลูกพี่เอ้ย แล้วผมจะเข้าไปได้ไหมเนี่ยมันแคบจังวะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเอ้า ฮะ มันเปิดให้อัตโนมัติเหรอ โอ้โห ประตูกากๆนี่แม่งมีระบบอัตโนมัติซะด้วย โอ้เรื่องจัดว่ะ โอเคโอเค ไม่ต้องส่งหินแล้วส่งเศษไม้แล้วกันเนาะ เศษไม้ไปเทที่นาให้เขาจะได้เป็นปุงเป็นปุ๋ยอะไรเงี้ยเนาะท่านผู้ชมเนาะ อือ โอ้ยไม้หล่นเยอะจังนะพี่นะอันนี้มีห้องน้ำด้วยนะครับ เฮ้ยแล้วนี่เราเจออะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม มันเป็นเครื่องอะไรครับเนี่ย มันเครื่องนวดข้าวเลยว่ะ เจอแต่ของแปลกๆแล้วในเกมนี้เนาะ แล้วผมจะไปเอาไม้ได้ที่ไหนครับเนี่ย ฮะ อ๋อตรงนี้เข้าได้หรือเปล่า กด อาร์ เพื่ออะไร ก็ผมกดแล้วเนี่ยมันกดไม่ได้อะเข้าไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม อ๋อนี่ไงนี่ไงเศษไม้เต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวผมไปเอาเศษไม้ก่อนแล้วกันเนาะ เศษไม้เลยเศษไม้ลอย กองไม้เต็มเลยว่ะ เอาไม้ให้หน่อยครับเอาไม้ให้หน่อยเศษไม้ให้หน่อยครับ โอ้พี่เอา อ๋อนึกว่ามีนึกว่าไม่มีรั้วนึกว่าเอากองไม้เป็นรั้ว เอาเศษไม้ให้หน่อยครับ เอาเศษไม้ให้หน่อย อ่าเดี๋ยวผมเอาเศษไม้เข้ารถก่อนนะโอเคตัดโอ้โหพี่จ่ายให้ผมบนพูเลยเหรอพี่โอ้โห ดีจังเลยดีจังเลย ดีจุงจุงอือ ผมเป็นไรวะเนี่ยท่านผู้ชมนี่ครับก็พอได้ไม้มาเขาก็จะมาทำเป็นไม้แปรรูปแบบนี้นะครับผมอันนี้เอา พี่เอาไปทิ้งเป็นปุ๋ยจริงๆเหรอ เออมันสามารถเอามาทำไม้โอไม้อัดได้นะครับไม้แบบ ทุกชนิดนี่ทำได้หมดนะครับ เออ มาสั่งได้นะครับมาสั่งได้ไม้ไอ้สี่เหลี่ยมแบบนี้เหมือนในอ่าเขาเรียกเหมือนใน Construction เลยว่ะเนาะท่านผู้ชม Construction ก็เป็นแบบนี้แหละนะครับผมป่ะ เราไปส่งให้ลูกค้าดีกว่า ปุนปรูนเลยครับผมปุนปรูนเลยครับปุนปรูนเลย นี่ครับปุนปรูนเลยครับปุนปรูนเลย แต่ว่าวันนี้เอาหน้าเดิมมานะครับผม หัวเดิมเดิมเดิมเลยครับผม เออหัวเดิมเดิมเลยนะครับเดิมทุกอย่างนะครับผมนี่ เดิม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 มาเลยป่ะ เราเดินทางกันเลย ว่าแต่เราจะไปเทไหนดีอะ เทในหมู่บ้านแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ไงซอยนี้มันวิ่งทะลุหมู่บ้านได้เลยนี่ว่า เออโอ้ก็เออก็เดี๋ยวไปเทตรงนี้แล้วกันนะ ทางนี้วิ่งทะลุหมู่บ้านได้เลยนี่หว่าท่านผู้ชม เออ นี่ข้อข้อดีของการวิ่งเดี๋ยวสองล้อก็มีนะครับ ไปเลยซิ่งเลยโอ้โห นี่ครับหัวเดิมๆเราก็ขับได้ หัวเดิมๆหัวเดิมเดิมใช่ปะ ลูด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 หลุมเลยผมลูดหลุมเลยลูดเลยลูดเลยครับลูดเลยนะครับผม ซ้ายหรือขวาวะดูก่อนดิอ๋อ ออมออกขวานะครับท่านผู้ชม กลางคืนนี่บอกเลยโคตรน่ากลัวนะท่านผู้ชม โคตรก็กลัวเลยนะ เออน่ากลัวน่ากลัวซาด น่ากลัวซาด นี่อืมว่าไป ว่าไป นั่นแหละว่าไปว่าไปเลยว่าไป ว่าไป ว่าไปนั่นแหละว่าไป แล้วทำไมหลุมมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ย หลุมแบบสมจริงนะครับผม มีเห็ดหรือเปล่าผมว่าต้องมีคนมาเก็บคงเก็บเห็ดกันบ้างนะ ดูดิเห็ดมันเกิดอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหเห็ดอะไรวะเนี่ย ฮะ เว้ยกว้างจังวะ นอนไม่เต็มอิ่มหรือไงวะเนี่ย น่าจะนอนเยอะเกินไปครับผม เออเห็ดมันเยอะจริงๆวะเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ไปแล้วครับเนี่ยสตรงสต็อปอะไรไร้สาระ ลุยไปเลย <laughs> เตือนห้าสิบครับผม เบาห้าสิบไม่ใช่เตือนห้าสิบ ป้ายวงกลมสีแดงนะครับนะ เออผมจะเลี้ยวเดี๋ยวลูกพี่ ขออนุญาตนะขออนุญาตเลี้ยวตัดหน้าเลยแล้วกันนะ ขออนุญาตนะเบรกได้ก็เบรกเบรกเบรกไม่อยู่ก็ชนเราแล้ว รถผมใหญ่กว่าอยู่แล้ว เลือดที่ผายแล้วผู้ชม อะไรแล้ว เสียงเบรกโคตรไพเราะ ให้ผมไปเทไหนครับลูกพี่ให้ผมเทไหนครับ เออเทบนหัวพ่อมึงเอ้ยเอาเฮ้ยเอา เพราะไอ้นี่ไอ้นี่กดตีนไว้ให้ลูกค้านี่กดตีนไว้ โอ้โห เฮ้ยมึงจะเบรกทำไมเนี่ยก็หักหลบดีลูกพี่เอ้ย เทไหนครับหัวหน้าครับ เทนี่เลยผมเทขออนุญาตเทตรงนี้เลยแล้วกันเนาะมันคืออะไรวะน่ะอ๋อต่อฟางครับผม ขออนุญาตเทเลยแล้วกันนะ เออขออนุญาตเทเลยแล้วกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรากด อี เอส ซี นะแล้วก็ ทำการซื้อที่ให้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับอ่าก่อนที่เราจะ เอา ก่อนที่เราจะดงจะดำเราก็ต้องซื้อทงซื้อที่ให้เรียบร้อยนะครับผม เฮ้ยแล้วนี้มันร้านค้าอะไรวะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเทข้างในนู่นเลยนะครับท่านผู้ชมในมุมมุมอะตรงมุมมุมริมริมอะ โอเค เราล็อกลูกให้เรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยยังวะ เอายังไม่ล็อกเลยอะอะไรวะเนี่ย เออล็อกดิ อ่าล็อกเรียบร้อยนะครับผมถอยเลย โอ้โหดูดิ ขาวซัวท่านผู้ชม ถอยครับถอยโอ้โหรอยรถแบบเยอะจัดเลยอะ เราเราเราแบบเราวิ่งไปทางไหน เขาเขาเรียกว่าเราวิ่งไปทางไหนคือรอยมันจะไปทางนั้นเลยนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมดั้มเลยนะเดี๋ยวผมดั้มหลังเลยนะ อยู่ดั้มเป็นกองไว้นะครับเขาบอกเขาสั่งให้ดั้มเป็นกองไว้นะครับ โอเค ดั้มแล้วครับลูกค้าครับลูกค้าหายหัวไปไหนครับเอาเงินมาจ่ายด้วยครับลูกค้า ฮัลโหลครับ เฮ้อกูจ่ายกูกูกูดิเออเอา ลูกค้ามันเอาโหยนี่คนตีนไว้ลูกค้าคนตีนไว้ มันบอกกูจ่ายกูก็โง่สั้นว่ะ ไอ้ลูกค้าลูกค้าต้องเอามาจ่ายนะลูกค้าแบบนี้ไม่ชิ่งลูกค้าจะ ชักดาบแบบนี้ไม่ได้นะลูกค้า ชักดาบแบบนี้เจอลูกปืนนะลูกค้าใจสั่นเลย ไม่ทำไมล้อเราขาวจังวะท่านผู้ชม เออ ล้อขาว <laughs> ล้อขาวกับรถขาวนะครับผม นี่ ถ้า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 รถคันนี้เปลี่ยนหัวผมว่าสวยเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะว่าไหม เอาหัวไปแต่งอะไรเงี้ยผมว่าสวยเลยนะอันนี้หัวมันเดิมเกินไปเนาะ โอเคดำเลยดำเลยผมว่าเอาหัวไปแต่งอะสวยเลยนะเนาะ ใส่หมวกใส่ไฟขึ้นไปเดี๋ยวอ้วย งามเทนอล่ะ เอาเอ้ยลูกออกวิ่งออกก่อนแม่เลย ลูกวิ่งออกก่อนแม่เลยเอ้ยใจเย็นดิลูกใจเย็นชนไหมชนไหมลูกวิ่งออกก่อนแม่ได้ไงวะเนี่ยโอ้โหบัดโถเอ้ย อ้าว ลูกลูกไม่ได้แล้วลูกนะทีหลังต้องให้แม่วิ่งออกก่อนนะ โอเคดำครับผมดำแล้วก็เดี๋ยวพาไป ทวงเงินกับอ่าลูกคงลูกค้ากันหน่อยโอเคครับผมวิดีโอนี้ปิดไว้เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่เดี๋ยวเรา อ่าเฮ้ยแม่งมีตบท้ายด้วยว่ะท่านผู้ชม ตบท้ายโชว์หน่อยนะตบท้ายโชว์ท่านผู้ชมสักหน่อยไหม บึดบึดบึดเปี้ยงนี่ตบท้ายคู่เลยยืดอ้มนี่โอ้ไม่พร้อมกันว่ะ ไม่พร้อมกันว่ะ โอเคครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับอืม